ทำไมวัดดังฮ่องกงแห่งนี้ถึงได้ชื่อว่าวัดกังหันลม ลองมาฟังกันครับ อีกหนึ่งวัดศักดิ์สิทธิ์ของฮ่องกงที่นักธุรกิจชาวจีนศรัทธากันมาก ก็คือวัดแชกงหมิว หรือที่คนไทยเรียกกันว่าวัดกังหันลมครับ มีตำนานเล่าว่าในยุคราชวงศ์ซ่ง ยุคเดียวกับเปาบุญจิน มีแม่ทัพผู้เกรียงไกรท่านหนึ่ง นามว่านายพลแชกง ซึ่งใช้รูปกังหันสีใบพัดเป็นสัญลักษณ์ประจำกองทัพ และรบได้ชัยชนะอยู่เสมอ รูปกังหันจึงกลายเป็นขวัญกำลังใจของกองทัพ และเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีมีชัย อีกตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งหมู่บ้านซาถิ่นในฮ่องกง ถูกโจรสลัดบุกมาปล้น จนชาวบ้านแตกกระเจิง แม่ลูกคู่หนึ่งหนีตายจนมาพบกับชายชราลักษณะน่าเกรงขาม เมื่อชายชรารู้เรื่องราว จึงบอกให้หญิงคนนั้นกลับไประดมชาวบ้านมาพับกังหันลมกระดาษให้ได้มากที่สุด แล้วนำไปเสียบไว้หน้าหมู่บ้าน นับแต่นั้นมาโจรสลัดที่ล่องเรือผ่านมาก็ไม่เคยบุกขึ้นมาปล้นหมู่บ้านนี้อีกเลย ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าชายชราคนนั้นคือนายพลแชกง และเริ่มนำกังหันลมมาเป็นสัญลักษณ์ของการพัดพาสิ่งชั่วร้ายให้พ้นไป เกือบ ห้าร้อย ปีต่อมาได้มีการสร้างวัดเล็กๆขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อระลึกถึงนายพลแชกง โดยใช้ชื่อว่าวัดแชกงหมิวครับ โดยนับถือบูชาท่านแชกงเป็นเทพประจำวัด จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้มีการบูรณะวัดแชกงหมิวครั้งใหญ่ มีการสร้างรูปปั้นท่านแชกงองค์สูงใหญ่ มีกังหันนำโชคให้ประชาชนได้มาหมุนกังหัน โดยเชื่อว่าหากชีวิตที่ผ่านมาดีอยู่แล้วให้หมุนทวนเข็มเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าชีวิตที่ผ่านมาไม่ดีให้หมุนตามเข็มเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปให้พ้น วัดแชกงหมิวจึงได้ชื่อว่าวัดกังหันลมนั่นเองครับ ไปเที่ยวฮ่องกงอย่าลืมแวะไปหมุนกังหันนำโชคที่วัดแชกงหมิวกันนะครับ